ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับ
ครัวคุณต๋อย และแน่นอนนะครับบรรยากาศแบบนี้แน่นอนครัวคุณต๋อย Expo season หกกำลังจะมาครับ
ซีซั่นหก
เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายนนี้ครับ
ที่ Royal Paragon Hall นะครับ ชั้น ห้า นะครับ ศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สองทุ่มนะครับ เดินทางมาง่ายได้สะดวกรถไฟฟ้า บี ที เอส Next Station สยาม
โอ้โห โอ้โหร้านค้ากี่ร้านท่านประธาน
ท่านผู้ชมฮะ สองร้อยกว่าร้านค้า
สองร้อยกว่าร้านฟังไม่ผิด
แล้วเกินครึ่งนั้นนะครับไม่เคยได้มาออกงานนะไม่ได้ว่าไปยกทัพอะไรนะเกินครึ่งจริงนะท่านผู้ชมที่ว่าอยู่กับร้านเฉยๆอยู่
ครับ
อ่า
บ้านเฉยๆแต่พอเป็น Expo นี่คืองานใหญ่ที่สุดของเรา
ต้องมา งานใหญ่ที่สุดของครัว
ครับผม
ยังไงก็ต้องมา
คุณต๋อย
ต้องมา
แล้วเป็นงานใหญ่จริงๆท่านผู้ชมใหญ่ที่สุดผมกล้าการันตีได้เลยว่าเราเริ่มต้นปีด้วย Expo นี้เพราะเราคิดว่านี่คืองานใหญ่ที่สุดของเราในปีนี้
ใช่
ครับผม
ใหญ่ที่สุดจริงๆนะครับและนี่เป็นครั้งแรกแล้วที่เราได้จัดกันที่สยามพารากอนนะครับ
จริงๆครับ นะฮะ
ผมเนี่ยไม่เคยได้ขึ้นพารากอนเลยแล้วไม่เคยคิดเลยนะท่านผู้ชมว่าอย่างครัวคุณต๋อยอย่างอาหารแบบอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่า
บ้านๆพื้นๆเนี่ย
บ้านๆพื้น
ใช่
จะได้ขึ้นครัวจะได้ขึ้นที่ที่ที่พารากอน
ที่เป็นแบบห้างแบบ
โอ้โห
โอ้
ดังเลยแบบแล้วแล้วยิ่งอยู่ในห้องแบบ Royal Paragon Hall ชั้น ห้าโอ้โหห้องใหญ่
โอ้โหท่านผู้ชม
สะดวกสบาย
สะดวก
มันใหญ่โต
ด้วย
สบาย
มโหฬารมากสะดวกสบายมากเพราะ
เดินทางมาได้เลย
ฮะ
ฉะนั้นอยากให้ไปกันและสองร้อยกว่าร้านอย่างที่บอกไปแล้วครึ่งหนึ่งไม่เคยออกวันนี้มีตัวอย่างให้ดูว่ามีอะไรอะไรบ้างดูตัวอย่างนะร้านที่หนึ่ง
มา ครับ มา
ถั่วทอดบางนาราครับนี่
อันนี้เจ้าประจำต้องบอกก่อนดูหน้าเข้มขนาดนี้
นี่ถั่วทอดแบบโบราณนะครับความอร่อยอยู่ที่ตัวเนื้อแป้งในบางกรอบไม่เหมือนใครแล้วก็เม็ดถั่วเนี่ยเอามาจากพันธุ์ศรีสะเกษเลยนะครับแล้วก็ขายแบบโอ้โห
ไม่ต้องพูดมากว่าหนูเสียตังค์ทุกครั้งที่เจอเขา
เอาเป็นว่าเก็บในตู้เย็นยังไงก็ยังอร่อยรับรองของมีค่าจริงๆถั่วทอดบางนาราเจ้า
อ่า
ครับ
ที่สอง
ครับผม
Easy Banana ครับ
นี่เลยครับ
เป็นเค้กกล้วยหอมสูตรนึ่งนะครับกล้วยจะเยอะมากและแป้งก็จะน้อยแช่เย็นได้นะและแป้งก็ไม่แข็งด้วย
ครับ
บราวนี่เขาก็เข้มข้นนะและครั้งนี้มีวาฟเฟิลกล้วยหอมครับ
โอ้โห
แน่มาใหม่มาใหม่
มาใหม่
ถ้าท่านผู้ชมจำกันได้ Easy Banana เนี่ยคือเจ้าแรกเลยนะที่ทำเป็นสูตรนึ่ง
ฮะ
ครับ
ถ้าท่านจำกันดีๆนะเป็นคน
ฮะ
ครับผม
แรกเลยผมไม่เคยไปถามว่าทำไมอ่ะเขาอบกันทั้งนั้นทำไม
ทำไม
เออเออทำไม
ทำเนี่ย หนูไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาต้องการ
เขาบอกเขาลองแล้วเขาอยากให้มันกินได้นานๆ
อ๋อเขาอยากลองแต่มันออกมาแล้วอร่อยมากแล้วมันนุ่มตลอด
อร่อย
นุ่ม
กาล
ครับ
ใช่
เจ้าที่สาม
ผม
ครกไม้ไทยแลนด์ป๊อปเนี่ย
อ้าว ครับคุณป๊อปน้องป๊อปเอางี้ดีกว่าครกไม้ไทยลาวเขาไม่ต้องมาออกรายการไหนเลยก็ได้ในโลกนี้เพราะเขาขายดีสุดๆ
เจ้าแม่อาหารอีสานครับ
ใช่
เจ้าแม่แห่งอาหารอีสาน
ครับ
หน้านี้เขาบอกต้องกินมันปูนา
ใช่มันปูนามาเลยหน้านี้เลยฤดูกาลนี้และ
เออ เออ
หมกหัว
ครั้งนี้เขามีหมกขี้เหล็กครับอันนี้คือ
อ่
เออ
พลาดไม่ได้เลย
า
ใช้เวลาเนี่ยทำงานเนี่ยนะอบคั่วนานสิบชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
กว่าจะทำได้ท่านผู้ชมแล้วป๊อปนี่จริงๆนะจริงๆแกไม่ว่างเลยเพราะว่าแกอยู่บ้านแค่ผลิตลูกอย่างเดียวแก
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตายแกก็ตายแล้วฮะ
ดูแลลูกดูแลลูกดูแลลูก
อ๋อดูแลลูกเหรอ ดูแลลูกอะไรเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันเกิด
ดูแลลูก
คอยคอยดูแลลูกและติดแทนสามี
เดี๋ยวมันเกิด อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อผมเจ้านี้คือสุดจริงๆ
ครับ
ครับผม
เจ้าต่อไป
ข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้งเตาปูนโอ้โห
โอ้
อันนี้
น้ำราดจำได้ไหม
อันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวแม่
จำได้ไหมว่าเราแย่งกันเพราะ
น้ำราด
โอ้โหมัน
อะไร
น้ำราด
อร่อย
อร่อยมาก
เลยอะ
น้ำราด
ท่านผู้ชมน้ำราดเงี้ยหัวหอมนะแล้วก็น้ำจิ้มนะเต็ม steam
และงาคั่วเขาที่อยู่ในน้ำราดนะมันหอมมากเลยแล้ว
เออพูดถึงงานคั่วคุณออฟพูดดีมากเดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำอย่างนี้แล้วนะ
ใช่ฮะ
ไม่ค่อยใส่แล้วไม่ทำน้อยมากแล้วนะ
น้อย
ครับ
แต่เขายังทำอยู่
หมูแดงเขาจะเอาไปย่างเตาถ่านอยู่เลย
อ่า
เราจะคุยเรื่องนี้อีกแปดชั่วโมง
อ๋อ โอเคโอเค
อ่ะ
ก็ยังได้
โอเค
ร้านต่อไป
แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเจ้าต่อไปนี้คือเจ้าแม่ของเจ้าแม่ของเจ้าแม่
อ่า ฮะ
ครับ
ครัวเจ๊งเหรอศรี
นี่เลยครับ
อันนี้เป็น
ข้าวผัดปลาแซลมอนเค็มจำได้ไหมเส้นหมี่ผักกระเฉดเจ้าแรกประเทศไทยเลยส้มโอเขาโอ้โห
อ่
ฉ่ำที่สุดในโลก
ส้มโอสุดยอด
า
ซาลาเปาสูตรโบราณสิว
ซาลาเปาอีก
ซิวซอ
ท้อมงคลอีกแล้วบอกให้เขายังมีปลาเต่าเต้ยนะ
แล้ว
นะผัดชา
มีมามาผัดชา
แล้วปีนี้แม่มีอะไรใหม่ๆด้วยแม่บอก
โอ้โห
อันนี้คือเป็นบารมีของครัวคุณต๋อยเลยนะ
ใช่เป็น
อืม
เป็นเป็นเป็นคนที่แบบให้ให้กำเนิดครัวคุณต๋อยก็ว่า
ใช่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 
เย
ได้
ถูกต้อง
้
อันนี้นี่เขาพูดนะเขาพูดแต่ผมยืนยันว่าถูกต้อง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ถูกต้อง
นะ
ไม่มีเจงอนะเราไม่เป็นอย่างนี้เจงอเป็นคนที่เฮ้ยหรือจะให้อ้วไปออกอ้วต้องเอาสูตรไปบอกเขาเหรอ
ครับผม เออ
แล้วอ้วจะทำไงผมบอกว่าเจ๊เจ๊ผมบอกให้ทำอะไรก็ทำอาต่อยตกลง
อ่ะร้าน
โอเค
ร้านต่อไป ร้านนี้นะครับแม่
โอ้โหอร่อย
แม่ทองปอด
ทองปอนนะฮะ
แม่ท้องปอน
นี่เลย
มี
หลนหลน
หลอนหลอนปูม้าน้ำพริกไข่ปูนะฮะเนื้อเป็นเนื้อเลย
มีอะไรบ้างพี่วัด
ไข่เป็นไข่เลยอะ
ไข่เป็นไข่ปลาร้าสับทรงเครื่องห้ามพลาด
ผมขอพูดถึงหล่นเขานิดเดียวถ้าท่านไม่กินหล่นปูม้าเขาถือว่าผิด
อ่า
ผมพูดถึงปลาร้า
อืม
ผมกล้าพูดเออ
สับ ปลาร้าสับเขาอร่อยมากหอมมาก
ผมจำได้เลยว่าพอกินเขาแล้วผมมาพูดว่าไม่น่ากินเลย
โอ้ย อ่ากินแล้ว
ทำไมอ่ะ
กินแล้วลำบากตัวเองเพราะมันต้องหาของ
ยังไง
ก็ต้องหาของเขามากิน
เขาไง จริงๆท่านผู้ชมลองไปทานดู
อ่ะ ร้านต่อไปนะครับยำยำเลือกยำบายปูดองยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ครับ
ราคาเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทความสุขผ่านความแซ่บนะครับเลือกวัตถุดิบอย่างดียำหลากหลายนะน้ำยำกะปินะครับเรียกว่าเคี่ยวทั้งน้ำตกน้ำตาลปูทะเลเรียกว่าโอ้โหวังดองก็คือดองอร่อยอร่อย
เขาเป็นเขาเรียกเป็นปูทะเลวังดอง
ปูทะเลวังเป็น
ดองใช่
เป็นปูทะเลวังท่านผู้ชมลองดูเถอะหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา
ปูทะเลวังเอามาดอง ครับ
ฮะ
ตั้งแต่มีแฟนมาชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
อ่ะ
เดี๋ยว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 เขาบอกโอ้ยอาไม่น่าพูดเรื่องแฟนมาออกทีวีเลยครับ
แฟนบอกให้ไปทางไหนไปทางนั้น เฮ้ยจริงๆแฟนบอกให้ไปทางไหนไปทางนั้นถูกไม่ถูกถูกเมื่อก่อนให้ทำไมวะ เดี๋ยวนี้ค้าขายอย่างเดียวแล้วทำดีมากๆดีจริงส่วนเจ้าต่อไปนี่เป็นความภูมิใจส่วนตัวของผมส่วนตัวนะฮะส่วนตัวเพราะไม่เคยนึกว่าเขาจะทำได้แบบนี้
โอ้ มา อ่ะ ร้านนี้ ครับร้านนี้นะฮะเจ้าของอาจจะไม่มากะปิโวสูตรโบราณบายสีใส
มาเจ้าของมา
เดี๋ยวเจ้าของมองไม่เห็น
มาเนี่ย บอกเลยก็ปีโวสูตรโบราณของเขานะครับห้ามพลาด
ไม่เค็มไม่คาวไม่เผ็ดมะม่วงเบาของเขานี่สดสุดๆและมันยังมีมะม่วงเบาแท้แช่อิ่มอีกไม่
ใช่ ใช่
อ่ะ
ขึ้นสาด้วย
อ่ะ
ล่าสุด
น้องใหม่มีขาย
น้องใหม่
มะม่วงเบาครีมชีสพายอร่อยสุดๆและผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครไปงานนี้ไม่แวะบูธนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ใช่
อ่าถ้าถ้าคุณผู้ ชมไม่แวะบูธนี้กะปิโวบายจีสายบอกเลยว่าเจ้าของร้านเขาจะเข้าสิงคุณ
โดนโดนสิงแน่นอนอร่อยจริงท่านผู้ชม
ครับ
ท่านไม่เคยกินกะปิโหวลองทานสักหนเดียวในชีวิตหนเดียวจริงๆ
จริง จริง
ครับผม
แล้วท่านจะไม่กินอย่างอื่นอีกร้านต่อไป
ครับ ร้านนี้ครับปุ๊ลูกชิ้นหมูเรือสามรำ
นี่ เขาไม่ได้ไม่ได้อ่านผิดนะฮะ
อ่า
ลูกชิ้นหมูเนื้อเอ็นหมูเนื้อแล้วก็เต้าหู้เห็ดแล้วก็เต้าหู้หมูจิ้มน้ำจิ้มมะขามน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาใช้ว่าเรือสามรำ
เออเรือสามรำ สาม รำ
อ่า
เขาใช้รำ
อ่า
รำรอเรือ
สามชนิดด้วยกันนะฮะ
นะฮะ
ซึ่งไม่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนปกติเขาให้แต่หมูกินอันนี้เอามาให้คนกิน
อ่า
โอ้โหเด็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลำอันนั้นเขาหมายถึงลำอัน
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่
เราน่าจะรำนัน
นี้
อ๋อ
ลำอย่างนี้
นี้
เด็ดจริงๆท่านผู้ชม
ร้านนี้ครับห้ามพลาดหอยจ้อปูร้านเจปราณีบ้านโป่งราชบุรี
โอ้โห โอ้เด็ดจริงนะเด็ดจริง หอยจ้อ
จังหวัดผมหอยจ้อแห้ขึ้นนะมีทั้งปูมีทั้งกุ้งโอ้โหสดสดอร่อยอร่อย
ท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยพูดว่าราชบุรีไม่ได้ติดทะเลตรง
นี่นี่นี่
ครับ
ไหนเลยแล้วผมพูดว่ามันเป็นไปได้ยังไง เขาติดทะเลครับเขาติดจากเพชรบุรีติดจากหัวหินติดจากปราณติดจากปทุมไม่ได้พูดเล่นนะ
จังหวัด สมุทรสงครามใกล้
สมุทรสงครามสมุทรสาครแต่เจ้านี้เจ้าเก่าเจ้าโบราณจริงๆและอร่อยจริงใครไม่เคยกินลองกินของเขา
เจปานี
ครับ
ไม่ใช่แค่หน้าตาสวยอย่างเดียวนะครับ
อืม
อร่อยด้วยนะครับ
อร่อยอร่อย
ร้านต่อไป
ร้านต่อไปครับร้านราชาคอหมูย่าง
ครับ
นี่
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 บอกเลยว่าใช้คอหมูย่างอนามัยปลอดสารนะครับสูตรผสมข้าวคั่วเนื้อนี่นุ่ม
ครับ
อันนี้ไงที่มันเป็นเค้กคอหมูย่างข้างในเป็นข้าวเหนียวแล้วโปะหมูย่างเต็มเลย
อ่
นี่
อันนี้แหละ
จำไว้เลยท่านผู้ชมนี่คืออะไรที่เด็ดสุดๆ
า
ครับ
ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ร้านต่อไป
ครับผม มา
ร้านต่อไปนะครับ
ร้านคุณต้อง
ร้านคุณต้องข้าวแกงโบราณ
โอ้โหท่านผู้ชมต้องดูแค่แค่แค่นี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 ่
ผัดลูกชิ้นปลากายนะครับแกงบอนแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรอบโอ้โหแกงเย็บแล้วได้ดู
ภาชนะภาชนะ
ลูก
ใส่กระมังเหล็กอยู่เลย
ไข่กะมังเหล็กท่าน
เนี่ยเนี่ยท่านผู้
ลูกชิ้น
ผู้ชม
ชมอันนี้เขาเรียกภาชนะกระมังกระมังเหล็กเออ
ลูก ลูกชิ้นปลากรายนะครับแกงหน่อไม้ดองใส่หอยแมลงภู่ตีนไก่
อ่า ตีนไก่ต้มน้ำแดงก็มี
เออ
ต้มน้ำแดงครับ
โอ้โบราณหมด
คือเขาเป็นแบบ
นี่
เลยอ่ะ
โบราณจริงๆท่านผู้ชมแล้วดูหน้าเจ้าของดิหน้าเจ้าของพอดูปุ๊บเออจริงด้วยโบราณจริงๆเออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทันสมัย
อ๋อทันสมัยเหรอ
ร้านต่อไปร้านปุณิกาหมูฝอยบางลำพู
ร้านต่อไป
ก็มีหมูฝอยนะครับหมูแดดเดียวขนมจุ้ยกล้วยนะฮะจุ๋ยกล้วย
สีขาวสีใบเตยก็คือสีเขียว
แล้วก็ มีหมดมีหมด
ลอดช่องทุเรียนคุณ
อันนี้
นี่ไงนี่ไง
ผู้ชม
คือทีเด็ด
จุยกล้วยที่มันเป็น
มันทีเด็ดอย่างนี้ไป
กลมๆอ่ะ
แล้วชอบทุเรียน
บางลำพูไม่ไปร้านเขามันผิดด้วย
เออใช่
แต่คราวนี้ไม่ต้องไปบางลำพูวันนี้มาได้ที่สยาม
ที่
พารากอน
พารากอน
พร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความเด็ดของเขาจริงๆดูดิดูดิมันน่ารักไหมล่ะ
อ่ะ
ใช่
อ่ะ
ร้านต่อไป
ร้านสุดท้ายนะครับชาบังนันครับ
ครับ
นี่
นี่นี่มาจากใต้เลยนะนี่มาจากใต้เลย
อันนี้หอมกรุ่นนะชาไทยบอกเลยว่า
ชงแก้วต่อแก้วนะครับไม่มีผสมของของน้ำตาลและครีมเทียมทานคู่กับขนมพื้นเมืองของภูเก็ตรับรองได้ว่าสุด
ซึ่งเขามีขนมเมืองของภูเก็ตนะมีขนมพริกมีขนมเงี้ยมา
ๆอืม อ
ใช่
ให้ด้วยโห
ื ม
ที่สำคัญคือชงแก้วต่อแก้วเนี่ยผมชอบมากและ
แก้วต่อแก้ว
ครับผม
นอกจากนั้นยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกในงาน
ครับผม
ใช่ครับ
มีเยอะมากนี่เป็นตัวอย่างนะอย่างเช่นกะปิเคย
ฮะ
มีกะปิเคย
ตาดำนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุทรสงครามแล้วก็มีข้าว
นะฮะ
ตาต่อนะครับเป็นข้าวจากบุรีรัมย์เป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวหอมมะลิแล้วก็ยังมีปลาเค็มลวนบายคุณลินอีกที่เอามาโรยข้าวอ่ะเสร็จปุ๊บ
เออ
อ่า
มีครัวชมทะเลข้าวเอาน้ำพริกปลาทูสับปะรดเด็ดอันเนี้ย
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
มันเด็ดหมดจริงๆ
เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายนนะที่รอย
ที่ Royal Paragon Hall นะครับชั้นห้าศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ
ห้ามพลาด อย่าพลาดเด็ดขาดกว่าสองร้อยล้านค้านี่คือความภูมิใจของครัวคุณต๋อยและนี่คือหนึ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราทำ
ครับ
พักตรงนี้สักครู่เดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปก็น่าตื่นเต้น
อ่า
สักครู่เดียวครับ
ครัวคุณต๋อย